ในยุคที่ช็อกโกแลตดูไบเป็นที่นิยม หลายคนอาจจะเคยลองทำแล้ว วันนี้พลมีเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันมาฝาก โทสต์ไวท์ช็อกโกแลตพิสตาชิโอคูนาฟ่าครับ เส้นคูนาฟ่านะครับ เราใช้ส้อมเคียร์ๆนะครับ ให้เส้นกระจายออกจากกัน ทุกครั้งที่พลทำเมนูที่มีเส้นคูนาฟ่าพลก็จะถามมาว่าใช้เส้นหมี่แทนได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ ผลก็คือง่ายๆครับ มันคือแป้งคนละตัวนะครับ เส้นหมี่บ้านเราเป็นแป้งข้าวเจ้า คูนาฟ่าเขาเป็นแป้งสาลีนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปคลุกกับเนยนะครับ เพื่อความสะดวกเราใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นสั้นๆครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้ากับเนยนะครับ เราสามารถนำไปอบที่ 180 องศาประมาณ 20 นาที หรือง่ายกว่านั้นคั่วในกระทะก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในช่วงของการคั่วนะครับ เราใช้เวลาเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 15 นาที คั่วให้เส้นคูนาฟ่ามีสีเหลืองทองก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เรามีพิสตาชิโอที่อบแล้วนะครับ บดให้ละเอียดครับ ไวท์ช็อกโกแลตนะครับ ใส่วิปปิ้งครีม นำเข้าละลายในไมโครเวฟครับ คนให้ละลายดีนะครับ ใส่ส่วนผสมของพิสตาชิโอบดตามลงไปครับ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ ตามด้วยเส้นคูนาฟ่าที่เราพักจนเย็นดีแล้วครับ ไส้ไวท์ช็อกโกแลตพิสตาชิโอคูนาฟ่าของเรา เรียบร้อยแล้วครับ ขนมปัง English Bread ของ Farmhouse เนื้อเนียนนุ่มเด้งแผ่นนี้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะทำออกมาในรูปแบบของ Pocket ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ควันหลงความอร่อยจากช็อกโกแลตดูไบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือโทสต์ไวท์ช็อกโกแลตพิสตาชิโอคูนาฟ่าครับ